สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันกับเกม The Ragnarok ข้อมูลในคลิปนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ โดยจะมาบอกกันว่าเราสามารถเลือกอัพค่า status ได้เองตอนที่เป็นอาชีพคลาสหนึ่งได้อย่างไรนะครับ มารับชมได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ โดยเมื่อเราสร้างตัวละครเป็นโนวิกเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะอยู่กันที่ล่างพอนเทล่าแล้วก็เก็บเลเวลตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนอาชีพคลาสที่หนึ่ง เราก็จะเดิน quest รอบๆพอนเทล่าไปเรื่อยๆครับ สลับกันไประหว่างแผนที่ล่างพอนแล้วก็ในเมืองพอนเทล่า โดยในช่วงที่ยังเป็นโนวิกอยู่เราจะอัพค่า status ไม่ได้นะครับทำให้เราต้องไปอัพตอนที่เปลี่ยนคลาสที่หนึ่งแล้วเท่านั้น โดยเราจะได้ quest เปลี่ยนอาชีพตอนที่ตีเฟบี้ครบแปดตัวตรงนี้แล้วนะครับ เราจะ warp มารับ quest กับหนุ่มแว่นคนนี้นะครับ แล้วก็ให้เดินต่อไปที่บริเวณซ้ายล่างพอนเทล่าจะเป็นจุดที่คุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็เลือกอาชีพที่จะเปลี่ยนได้นะครับ สมมติว่าในรอบนี้ผมเลือกเปลี่ยนเป็นอาชีพ mage แล้วกันนะครับ ก็จะมี quest สีชมพูขึ้นมาให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพนะครับ แต่ละอาชีพจะมี quest ที่แตกต่างกันนะครับ อย่างของอาชีพ mage จะไปตีกระต่ายทั้งหมดสิบตัว เมื่อตีกระต่ายครบสิบตัวแล้วก็ warp ไปเปลี่ยนอาชีพได้เลยที่กิฟเฟนนะครับ และเมื่อเราเปลี่ยนอาชีพครั้งที่หนึ่งแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้สังเกตอะไรเราก็จะกด quest สีเหลืองเพื่อทำ quest ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ quest ก็จะพาเราไปอัพ skill ทั้งหมดห้าแต้มเพื่อเอาตัวของที่รี skill นะครับ แล้วก็พาไปอัพ status นะครับ ซึ่งตรงหน้านี้มันจะบังคับอัพ status ตามที่มันบอกนะครับ ซึ่งบางอาชีพ status ที่ระบบแนะนำมาให้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีออกจากหน้านี้แล้วก็ไม่สามารถออกได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราออกเข้าเกมใหม่นะครับ ตอนเข้าเกมมาระบบก็จะพาไปอัพ status ให้ก่อนนะครับ วิธีการแก้ไขฉบับแบบผมก็คือตอนที่เราเปลี่ยนอาชีพคลาสที่หนึ่งแล้วอย่าเพิ่งเอามาไปกด quest สีเหลืองต่อนะครับ ให้ไปกดอัพ status ด้านบนซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็อัพค่า status ที่เราต้องการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปทำ quest สีเหลืองต่อโดยการอัพ skill ทั้งหมดห้า point เพื่อเอาตัวที่รี skill แล้วก็ไปทำ quest อัพค่า status ต่อตามที่มันแนะนำนะครับ ซึ่งตรงนี้เราใช้ point ไปหมดแล้วนะครับ ตอนที่มันแนะนำมาเนี่ย มันจะใช้ point ตามที่เรามีเท่านั้นก็คือผมเหลือแค่สอง point ตัวระบบก็เลยเอาไปลงค่า VIT ให้นะครับ ซึ่งมันก็จะเปลือง point น้อยกว่าการที่เราไม่อัพค่า status มาก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคในการอัพค่า status ได้เองตอนที่เป็นอาชีพคลาสที่หนึ่งนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ